เขาเรียกว่าอะไรนะนักเทคนิคการแพทย์ใช่ไหม
ครับ
ภาคภูมิเทพหัสดินณอยุธยาครับ
อืม
ก็เปิดเผยกับเดลินิวส์เลยนะโครงการโฮมโควิดเป็นไงครับคุณโน้ต
ใช่ ก็คือโครงการเนี้ยเขาจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อความหวังที่ไม่อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยที่ผู้ที่ติดกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
อืม
ต้องเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงในการเผยการแพร่เชื้อต่อไปอีก
ครับ
โครงการโฮมโควิดเนี่ยก็เลยก่อตั้งขึ้นเพื่อหวังจะออกตรวจเชื้อให้ผู้คนเหล่านี้ที่บ้าน
อืม
แล้วก็ตอนนี้ประสานกับรถแล้วก็ทีมออกเก็บตัวอย่างเชื้อพร้อมพร้อมแล้ว
ครับ
แล้วก็จะออกปฏิบัติการจริงได้ในวันที่
อืม
สามสิบ มีนาคม ทั้งนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่จะเข้าข่ายในการตรวจเชื้อให้ที่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ชื่อว่าหมอแล็บแพนด้าโฮมโควิด
อืม
ซึ่งในแอปพลิเคชันนี้จะมีให้กรอกแบบสอบถามประเมินความเสี่ยง ต่างๆเนี่ยอย่างละเอียด พอถ้าเกิดเข้าข่ายแล้วเนี่ยทางทางของชุดหมอแลบเนี่ยหมอแล็บแพนด้าเนี่ยก็จะจัดชุดโฮมโควิดออกไปตรวจให้บริการถึงบ้านครับ
อ่าไปตรวจที่บ้านเลย
ใช่เบื้องต้นเนี่ยเขาจะเริ่มจากกรุงเทพและปริมณฑลก่อน
ครับนะก็เป็นเรื่องดีๆนะครับเอามาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันนะครับ
ครับผม ใช่ อืม